สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวเซิร์ฟสเก็ตตัวนี้เป็นของกีรีรุ่น S.5 นะครับ เป็น truck สปริงนะ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่เราเพิ่งทำออกมานะครับ มีขายที่ร้านด้วยนะฮะ มารีวิวกันก่อนนะครับ เห็นไหมฮะ truck มันจะขยับตัวง่าย ใช้แค่นิ้วเนี่ยก็สามารถจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้แล้ว ไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับ นะฮะ เพิ่งได้มา แล้วก็ truck หลังเนี่ยจะมีตัวเสริมให้ด้วยนะครับ เป็นเซตของมัน ตัวนี้เป็นตัว Black Edition ครับ คือทุกอย่างเราใช้เป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับ มาดูกันว่า truck มีอะไรเป็นส่วนประกอบบ้างนะครับ นี่มาเป็นเซตเลยนะฮะ มีทั้งสีดำแล้วก็สีเงิน truck หน้า truck หลังนะครับ มี Adapter มาให้ทั้งหน้าแล้วก็หลัง มีสองสี ใช้ดีครับ ราคาไม่แพง แล้วก็มาดูตัวนี้กัน ด้านในนะครับ เดี๋ยวผมถอดมาดูว่ารายละเอียดเป็นยังไง มีลูกปืนฮะ เหมือนเลยเห็นไหมโอเคเลยเหมือนของแท้เลย มีสปริงมาให้ สปริงนี่ก็ฟิตมากเลย ไม่มีรูห้อยตัว ถือว่าดีนะครับ ทำให้มีแรงดีดทั้งไปและทั้งกลับนะฮะ นี่ฮะ ข้างในนี้ก็มาดูนะครับ เรียงชั้นเลย นี่มีแหวนทองเหลืองให้ด้วยนะครับ เป๊ะเลย แล้วก็ลูกปืนนะครับ ทำให้ลื่นนะครับ งานดีมาก สปริงใส่เข้าไป แล้วก็ประกอบ ค่อนข้างเป๊ะเลยนะครับ ทุกอย่าง มาดีมาก รับรองว่าเล่นดี เทสแล้วผมว่าเล่นเล่นดีกว่าพวก เอส เจ็ด ทั่วไปนะครับ ก็เลยมารีวิวตัวนี้ให้ดูว่าเนี่ยครับ น่าใช้มาก ออกแรงน้อยนะครับ วิ่งได้เร็ว ด้านหลังก็นะฮะโยกง่ายนะครับ สูงโยกง่าย มีแรงเท่าไหร่ใส่ได้เลยนะครับ สวยมากเลย ถ้าสนใจก็แวะมาดูที่ร้านนะครับ ตัวอย่างที่ร้านเรามีให้ลองนะครับ โอเคครับ แล้วก็อีกอีกหนึ่งฮะ มาดูรุ่นรุ่นพี่ของเขาครับ เป็นมิลากิ ต่างกันยังไงก็ truck หน้า built-in นะครับ รวมเข้าไปกับ Adapter เลยนะครับ รวมเข้าไปเลย ชุดสำเร็จก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ดูนะครับ เห็นไหมฮะเรียบร้อยเลย มาทั้งบอร์ดอันนี้ยี่ห้อ Lunch นะครับ มีขายที่ร้านนะครับ ตัวนี้ยังเป็นยางรอง truck รุ่นนี้อยู่นะครับแต่ก็มีขายที่ร้าน โอเคครับถ้าสนใจก็แวะมาลองที่ร้านได้นะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ